แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนค่ะ พรุ่งนี้มีเงินเข้านะคะ วันที่ 8 เมษายน 2565 ค่ะ และที่สำคัญผู้สูงอายุผู้พิการได้เฮทั่วประเทศ รับเงินโอนตรงเข้าแน่นอน บางท่านรับสูงสุดถึง 1,000 บาทค่ะ และที่สำคัญในเดือนเมษายนยังคงมีตารางการจ่ายเงินสำหรับคุณผู้ชมหลายกลุ่มด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวอสมและอสส รับสูงสุดถึง 1,500 บาทนะคะ วันนี้มีอัปเดตข้อมูลข่าวสารค่ะ และในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยังคงได้รับสิทธิ์ครึ่งหลังอีก 2 รายการนะคะ กดเป็นเงินสดแล้วก็สะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ค่ะ รวมไปถึงคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ รับเงินตกเบิกจ่ายเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชี วันจ่ายเงินจ่ายวันไหนรับสูงสุดถึง 3,000 บาท มีมาฝากค่ะ และข่าวดีสำหรับพี่น้องภาคประชาชน พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนธกส.และออมสินออกมาแจ้งข่าวดี ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผ่านโครงการนะคะ รับสูงสุดรายละไม่เกิน 10,000 บาท ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศโดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้พิการนะคะ ต้องบอกว่าวันพรุ่งนี้ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ กระทรวงการคลังโอนเงินให้เร็วขึ้นนะคะ เป็นวันศุกร์ที่ 8 เมษายน 2565 นั่นก็คือเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ แล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะ ซึ่งในส่วนของผู้สูงอายุจ่ายแบบขั้นบันได 600 ถึง 1,000 บาท ผู้พิการแบ่งออกเป็น 2 ช่วงนะคะ ก็คือถ้าหากต่ำกว่า 18 ปีรับอยู่ที่ 1,000 บาท อายุ 18 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 800 บาท แต่ถ้าเป็นผู้พิการที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะรับ 800 บาทในวันที่ 8 เมษายนก่อนแล้วจะไปรับอีกครั้งหนึ่งเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการอีก 200 บาท ในวันที่ 22 เมษายน 2565 เติมเข้าผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนำวงเงินมารวมกันรับสูงสุดถึง 1,000 บาท เฉพาะผู้พิการ 18 ปีที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ และก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดโอนตรงเข้าบัญชีในส่วนของผู้ปกครองเลยนะคะคุณผู้ชม แล้ววันที่ 12 เมษายนค่าป่วยการอสม.ค่ะ จะได้รับอยู่ที่ 1,000 บาท เป็นการปฏิบัติงานของพี่น้องอสม.และอสส.ทั่วประเทศนะคะ และในส่วนของวันที่ 18 เมษายนค่าเสี่ยงภัยโควิดอสม. 500 บาท จะได้รับแล้วก็โอนตรงเข้าในส่วนของบัญชี สรุปแล้วในเดือนเมษายนพี่น้องชาวอสม.และอสส.จะได้รับอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะและในวันที่ 18 เมษายนสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของค่าน้ำนะคะ เงินคืนค่าน้ำ 100 บาท ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็เงินคืนค่าไฟฟ้า 115 บาท ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งวงเงินตรงนี้กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ แล้วก็รูดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ แล้วก็สะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ค่ะ และข่าวดีของคุณผู้ชมในกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบล แล้วก็อส.ค่ะ ทั่วประเทศเลย ล่าสุดครม.ได้มีการอนุมัติเพิ่มกรอบวงเงินจ่ายเป็นเงินตกเบิก 3,000 บาท ให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ผ่านกรมการปกครองนะคะ แล้วก็มีการอนุมัติแล้วเดือนละ 500 บาทนาน 6 เดือน รับสูงสุดถึง 3,000 บาท ส่วนวันเวลาในการจ่ายเงินกรมการปกครองจะแจ้งรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าจะได้ในลักษณะของการจ่ายเงินตกเบิกโอนตรงเข้าบัญชีของคุณผู้ชมค่ะ ยินดีด้วยนะคะ รอวันจ่ายเงินและจ่ายจริง 100% แน่นอนค่ะ อีกกลุ่มสำหรับพี่น้องเกษตรกรภาคประชาชนทั่วๆไปนะคะสำหรับธนาคารออมสินในกลุ่มภาคประชาชนออกมาแจ้งข่าวดีผ่านสินเชื่อโควิดค่ะ ซึ่งในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้นะคะ พี่น้องประชาชนกลุ่มอาชีพอิสระนะคะ ก็จะได้รับวงเงินช่วยเหลือ 10,000 บาท แต่ว่าเป็นสินเชื่อนะคะ ต้องมีการกู้เงินเข้าไปผ่านทางธนาคารออมสินแอป MyMo ค่ะ ก็สามารถได้รับสิทธิ์ตรงนี้ด้วย ถ้าหากสนใจติดต่อธกส.หรือว่าติดต่อออมสินได้นะคะ ส่วนพี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวนธกส.ก็ช่วยเหลือผ่านโครงการสินเชื่อสู้ภัยโควิด ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 วงเงินรายละไม่เกิน 10,000 บาทค่ะ โดยอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 0.35% ต่อเดือนนะคะ แล้วก็ในส่วนของการชำระคืนปลอดเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ย 6 เดือนแรกค่ะ คุณผู้ชมก็จะไปชำระในเดือนที่ 7 ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจนะคะ พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าเงื่อนไขคุณสมบัติเป็นเกษตรกรเป็นลูกค้าของธกส.ด้วยนะ ใครสนใจก็สมัครผ่าน LINE @BAAC Family หรือว่าติดต่อธกส.ทุกสาขาใกล้บ้านได้ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากหากชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ